วันนี้น้องยาได้มาเยี่ยมเยียนบ้านพี่เชนครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พี่เชนมีเมนูเด็ดนะครับ น้ำพริกไข่มดแดง <laughs> ว้าว ท่าน ผมเกิดมาอายุ สี่สิบหก ปี ครั้งแรกที่ผมได้กินน้ำพริกไข่มดแดงนะครับท่าน นี่ นี่มีผักดองด้วย ผักดองนี้เป็นผักกุ้ยช่ายขาวนะครับ หรือผักอะไรก็ช่างกินได้หมด แตง เดี๋ยวขออนุญาต สุดยอดมากเลยครับ นี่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  นี่ อือหือ
น้ำพริกไข่มดแดงทำง่ายๆ อร่อย
เราใช้อะไรส่วนของมดแดงมั้งครับผมใช้
ก็ใช้ไข่มดแดงครับ
แล้วก็ตัวมันด้วยไหมครับ
เอาตัวนิดหน่อยให้ออกเปรี้ยว
อืม
เอาตัวนิดหน่อยให้ออกเปรี้ยว แล้วก็หมักปลาร้า
อืม
คือเราเอาไข่มดแดงเนี่ย ไปต้ม
อืม
ต้มกับน้ำก่อน ไม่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 เชื่อว่าต้มนะคือคั่วน้ำก่อน
ลวก
ใช่คั่วคั่วน้ำให้แห้งแล้วก็
เอาคั่วเลยใช่ไหมครับ
คั่วน้ำให้แห้งให้ให้น้ำแห้งเสร็จแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
อ่าเอาน้ำมันใส่ ผัดน้ำมันอีกทีหนึ่ง
น้ำมันนิดหน่อยใช่ไหม
น้ำมันนิดหน่อย
เราใช้น้ำมันน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูครับท่าน
น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้เออก็แล้วแต่
โอเค ครับผม ครับผม
ทีนี้แล้วก็ผัดแล้วก็เอาตัวแม่มันก็ผัดด้วยเนาะ ผัดให้มันออก
อืมแม่เป้ง
แม่เป้งก็ได้ถ้ามีเป้งแม่เป้งยิ่งดี
โอ้
อืมแต่เอาแม่แดงมันอ่ะให้มันออกเปรี้ยวให้ให้ออกเปรี้ยวหน่อย
แม่แดงแดงอ่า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  ครับผม
เมนูนี้กินกับเขาเรียกว่าผักอะไรนะผัก
ผักต้มผักดองผักสดได้หมด
เอ่อ ถ้าอร่อยจริงคือกระทกโลกป่า
อืม
เออมันจะอร่อยมันจะเข้ากันมาก
แต่แต่แต่ผมขอแย้งนิดนึงว่าคำว่าผักอะไรก็ได้ มันอยู่ที่ว่าคนที่กินอ่ะชอบผักสดหรือผักลวกผักต้ม
อืม
นะผม เนี่ย ผมอายุสี่หกปีเนี่ยครั้งแรกของผมครับ
แต่แต่คนทำอ่ะชอบกินกับกระทกโลก
อ๋อกระโทกโลกมันอาจจะมีขนนิดนึงนะครับผม
กระทกโลกป่า เออใช่
อ๋อ
มันจะคล้ายๆกับอ่ายอดผักหวานนั่นแหละแต่มันมันมันไม่ใช่ผักหวานเนาะ
นั่นแหละ อืมอืมอืม
มันเป็นกระทกลกทีนี้เราถ้าเราจะกินให้มันอร่อยจริงคือ เอายอดกระทกลกอ่ะ มาใส่ใบตอง แล้วใส่เกลือนิดนึง
โอ้โห อ๋อ
แล้วก็เอาแม่มดแดงโรยแล้วห่อใบตองย่าง แล้วจะกินน้ำพริกตัวนี้
อ๋อ
มันจะเข้ากันที่สุดในโลก
โอ้โหท่านเอ้
อืมอันนี้คือคือนี่
ยนี่นี่เคล็ดลับ
นี่คือสูตรของ
คนอีสานเนี่ยเนี่ย
ของคนเฒ่าคนแก่ของดั้งเดิมเลย
นั่นดิ แกเป็นคนบุรีรัมย์นะครับท่านแต่ว่ามันอยู่โคราชทำมาหากินที่โคราชรุ่งเรืองมีบ้านมีช่องมีรถมีลาเนี่ย เนี่ยผมไม่ได้มาคุกคีกับแกเนี่ยผมพูดตรงนะใครไม่ได้มาวันนี้ผมบอกว่าผม บอกเลยว่าพลาด
พลาด
ขนาดเจ๊กล้วยน่ะ ต่อให้สนิทสนมกับพี่เชนขนาดไหนน่ะ ยังไม่ได้กินเลยครับผม
ยังไม่ชิมเลยว่าพริกไข่มดแดงเป็นแบบไหน
เออ เออ น้องยาคนแรก
แต่ก็น้อยคนนะที่เขาจะทำกินอ่ะ
นั่นแหละ
มัน
มันยุ่งยากครับท่าน นี่เนี่ยผมบอกกันเลย
มันไม่ยุ่งยากมันง่ายๆแต่คนเขาไม่เคยทำก็คือ ไม่เคยทำกินเขาคิดว่าทำ ไม่ได้หรืออะไรประมาณเนี้ย
เจ๊กล้วยพลาดเลยครับผม เจ๊กล้วยพลาด น้องยาได้ชิมแล้ว นี่ อื้อหือสุดยอดเลย
น้ำพริกไข่มดแดง
โอเค
อืม
อ้าว